สิบแปดกับยี่สิบครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ เจ็ดสิบกิโลกรัมครับมา เจอโจทย์
สู้กับความเก่าได้หรือเปล่าครับ บวกหมัดก่อนเลยครับใส่พับเลยลูกนี้ อัดไปหนักๆครับพับนอก
ใสๆวัยละอ่อนครับ แสนสามนั้นแค่สิบแปดปีนะครับแต่ว่าแม่ประสบการณ์ชั่วโมงบินนั้นอย่างว่าครับ
โอ้โหจิ้มลำตัวครับ
อืมเดซ่านี่ผิวขาวใช่ด้วยครับ โดนอะไรก็โอ้ยเตะขวาต่อยขวาครับ จุ
ขวาของแสนสามนี่ประมาทไม่ได้ครับ เจอจังๆนี่มีสิทธิ์ร่วงหนักจริงๆครับ ดีดซ้ายครับไม่โดน
นี่ครับเตะเอานักแข้งเตะนะครับยัดเข้าไปยัดเข้าไปจะหลอกกาโดนครับ
ยกสองมาหมัดขวาเข้าไปครับ ใช้ความสดหมดแล้วครับ
หลักยกกระต่ายขาเดียวไว้ครับเนี่ยอย่าไปรับเยอะนะครับ สายหน้าดีดจะก้าวแทงครับโอ้โห
โอ้โห
ยังใหม่ถอดด้ามอยู่ครับ ยุคต้นๆของเรซ่านะครับ
แม่โดน
ประสบการณ์อาจจะ
โอ้โห
โอ้ยอ้าวแม่ย่อแล้วเตะเข้าก้านคอเลยครับหมื่นห้าเลยครับ ดอกเมื่อสักครู่นั้นโดนเข้าไป
นะครับแสนสามอ้าววิ่งเข้าไปเจอศอก้
โอ
ทำได้แค่มองหน้าเลยครับโอ้โหแข้งขวา
ถือว่าฝีมือไม่ธรรมดาครับเรซ่า ระยะหลังก็ค่อยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อ้าวอ้าว ยอดฝีมือจากบุรีรัมย์ เริ่มลุยหนักอีกครั้งแล้วครับเรซ่าโอ้โหลูกนี้ล้วนๆครับ มาอีกแล้วครับแข้งซ้าย้
โอ ยถอยเยอะนี่ไม่ดีแน่ครับแสนสามต่อสู้ได้ใจนะครับเนี่ยครับเรซ่าก็เหมือนจะมั่นใจขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้แต่ว่าโดนขวาหมัดนี้น้ำ
ต้องออกอาวุธต่อยขู่บ้างนะครับแสนสาม รับอย่างเดียวไม่ดีแน่ ลุกขึ้นมาเดินต่อ ปั๊มวงใน
โอ้ตอนนี้ก็พัฒนาให้นักมวยได้ออกอาวุธกันเยอะๆนะครับหมัดเท้าก็
ปล่อยให้เลซ่าเดินเข้ามาหาบ้างครับโอ้โหเลซ่านี่ก็กระหน่ำออกอาวุธ แต่ว่าดูครับอาศัยความเก่าแหม่เป็นใครใครก็หงุดหงิดเลยครับออกแล้วมันไม่ได้ดังใจเข็นเข้าไป โอ้โหด้านหลังนี่ชายโครงนี่
ครับเรซ่าโอ้ยเกือบก้านคออีกแล้วครับมาดูครับผ่อนไม่ได้จริงๆครับ
ผู้ชนะครับ
Red corner
เป็นนักมวยจากบุรีรัมย์ครับแสนสามพุ่มพันม่วงครับเอาชนะคะแนนเรซ่ามาเนซาร์ไปได้